เอาโค้ยเอาสาไว้ เนี่ย
แม่มันนี่
มือเนี่ยล้างแล้วล้างแล้วพี่น้อง
ล้างแล้วนั่นบ่ โอ้ เนี่ยพี่น้องเนี่ย ก้อยหมูมะยม โอ้โห เสร็จเรียบร้อยครับ ก้อยหมูมะยม ตำบักยมบ่
นี่บักยมครับบักยม ตำตำตำให้มุ่นเลย
ไม่ใช่ ทำแบบที่นี่แบบนี้เนี่ยมันจะรู้
โอ้ น้ำเต็งเลงเลยพี่น้อง
ถ้าในตัวเนืองนะ เอาโค้ยเอาสาไว้ เนี่ย
แม่มันนี่
มือเนี่ยล้างแล้วล้างแล้วพี่น้อง
ล้างแล้วนั่นบ่ มันบ่แม่นแล้วตำบักยมนี่
อันนี้ตำบักยมครับพี่น้อง
แม่นล้างมือมาบ่เนี่ย
ล้างแล้วล้างแล้ว
โอ้
ล้างสไลด์อย่างดีอะ
ล้างสไลด์ไปเยี่ยมมาบังหันน่ะนะ
เฮ้ย ขี้ความ
โอ้ ก้อยหมูนะพี่น้อง สูตรทางอุบล อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี เกียร์ ขยำครับ ขยำ บ่ใส่บักนาวครับ แต่ว่าใส่บักยม ความเปรี้ยว
บักยมกับเกลือ
มะยมกับเกลือ คั้นให้เข้ากันครับ ให้มันเปรี้ยว
อันนี้เขาเรียกว่าหมูตกมะยม
หมูตกมะยม เนี่ย คั้นเลย คั้นให้น้ำมันออกจนขาวหมดนะครับพี่น้อง โอ้ คั้นเลยตัวนี้ คั้นจนขาวแล้ว คั้นเสร็จแล้ว มันก็จะเป็นก้อนหนึ่งสิ นี่ นี่ผงนัวครับ ก่อนหน้านั้นเขาก็คลุกเคล้าพริกป่นกับเกลือเข้าไปแล้ว แล้วเราก็จะคลุกเคล้าอีกรอบ หอมแล้วครับ ก้อยหมูมะยม
ใช่ เขาบ่ใส่บักนาว เขาใส่บักยมแทน
หอมแดง
สะระแหน่
ใบสะระแหน่ เออ สะระแหน่ โอ้ย หน่อหือ นี่เด้อ
มันอาจสิเขียวแน่น้อยหนึ่ง เพราะมันบ่ถึกน้ำ
แม่น
โอ้
หลังจากเอาผักลงครับ เราก็คนให้เข้าเครื่อง สีสันคล้ายๆลาบปลาเลย เพราะฝากละเอียดเลย
ถ้าขาหมูเป็นตัวนี่ เสียวตับมาหั่นใส่เนี่ย
โอ้โห คักเลยยังวะ
อันนี้
ใบมะกรูดครับ ใบมะกรูด ลงไปหอมๆเลย โคเล่ โคเล่
โอ้ ใส่มะกรูดหอมไหม
หอมว่ะ ใส่ใบมะกรูดแล้ว
บ่ค่อยเผ็ดไหม เผ็ดบ่
บ่ โอ้ เนี่ยพี่น้อง เนี่ย ก้อยหมูมะยม โอ้โห เสร็จเรียบร้อยครับ ก้อยหมูมะยม
ไปกินที่บ่วะ
สุดยอด
บ่ใส่เลือดออกเบิดกิน